ข่าวด่วนครับทุกคน หลุดออกมาแล้วนะครับ ชุดปิดวงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องบอกว่าสวยสง่างามสุดๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนครับ ก็ได้เผยชุดออกมาแบบแง้มๆออกมาแล้วนะครับ แบบชุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่จะใส่ในวันปิดฤดูกาลครับต้องบอกว่าโอ้โห สวยตาแตกมากนะครับ แม่หนึ่งคอสตูมนะครับได้เผยเอา สอง ชุดเนี่ยนะครับขึ้นมาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้ดูกันครับทุกคนเป็นชุดสีขาวแล้วก็ปักออกแนวแบบว่า ปักเป็นลายนกยูงนะครับ แล้วก็เป็นชุดราตรียาวนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆ เป็นชุดขาวฟ้า ชุดแบบนี้เรายังไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใส่เลยนะครับต้องบอกว่าขนลุกสุดๆครับทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแบบเนี่ยยังไม่ได้ตายตัวนะครับ แม่หนึ่งเนี่ยเผยบอกว่า สอง แบบนี้แหละที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชอบมากที่สุด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าชอบมากที่สุดนะครับ และแม่หนึ่งคอสตูมเนี่ยก็จะเอา สอง แบบเนี้ยมารวมกันออกมาเป็นหนึ่งเดียว โอ้โห ทุกคนอยากเห็นมากๆนะครับสำหรับชุดวันปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังจำได้ ชุดนั้นเป็นทางพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับ เอามาให้น้องสวมใส่หรือเปล่า อันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นชุดของแม่หนึ่งหรือเป็นชุดของพี่โดมพี่ซีเกมนะครับ ขออภัยด้วย แต่ว่าวันนั้นก็สวยมากๆเช่นเดียวกันคือโดดเด่นมากๆ และปีนี้มารอดูกันครับว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยจะเป็นพี่โดมพี่ซีเกมแล้วก็พี่แองจี้มา collab กันแต่งเพื่อน้องหรือเปล่า อยากเห็นนะครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะได้รับมาลัยเงินล้าน แต่ว่าวันนั้นเนี่ยภาพวันนั้นที่ออกมาเนี่ยสื่อมวลชนต้องให้ความสนใจสุดๆนะครับ และชุดชุดนั้นที่น้องจะสวมใส่เนี่ยต้องสวยสง่าเชื่อว่าแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะว่า วันนั้นต้องเป็นวันที่เป็นไวรัลสุดๆนะครับเนาะโอ้โหขนลุกครับ แค่แม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเนี่ยท่านเผยออกมาให้พวกเราได้ดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับอุ้มอิมก็ยังขนลุกแล้วนะครับ ใครอยากฟังแม่หนึ่งนะครับพูดเต็มๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องชุดนะครับ สามารถเข้าไปฟังได้เลยนะที่ช่องแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดน ซึ่งตอนนี้นะครับแม่หนึ่งก็เผยออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเสื้อในกลุ่มบ้านฮักต่างแดนต่างๆครับหรือเสื้อช่อง YouTube ของแม่หนึ่งนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปฟังแม่หนึ่งได้ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มบ้านฮักต่างแดนได้นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้วันที่ สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับพฤษภาคมนะครับทางบ้านฮักต่างแดนเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมนะครับแจกไอติมนะครับเพื่อแฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอ่อเอ้ยไม่ใช่แฟนๆดิแจกเฉพาะนะครับสมาชิกในวงทุกคนนั่นเองแต่ถ้าแฟนๆอุ๋งอิ๋งไปหลังเวทีนะเขาก็น่าจะแจกแหละ <laughs> นะครับเดี๋ยวอิมจะแอบไปอยู่หลังห้านนะครับถ้า มีโอกาสได้ไปในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับคิดว่าบ้านฮักต่างแดนเนี่ยก็คงไม่ใจร้ายกับอุ้มอิ่มนะก็คงจะให้ไอติมอุ้มอิ่มนะเออนะครับนะก็ก็ไปชมบรรยากาศกันได้ครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับที่โหทำเพื่อน้องมากมายขนาดนี้ครับสำหรับบ้านฮักต่างแดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่า ทุกคนชุดที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้มีการเอาขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยทุกคน เป็นสี ที่เรายังไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งสวมใส่นะครับแล้วเป็นฟ้าแบบฟ้าออกฟ้ามรกตนะครับทุกคนไม่ใช่แบบเป็นฟ้าแบบธรรมดานะเป็นฟ้าแบบเป็นเพชรแบบนี้เลยอ่ะสวยมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของความ safe อะไรต่างๆของลูกสาวไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับแม่หนึ่งเป็นแม่ฮักของน้องในเรื่องของการแบบสวมแล้วดูโป๊ไม่มีแน่นอนครับอย่างที่พวกเราได้เห็นนะครับว่าแม่หนึ่งออกแบบชุดให้กับน้องในแต่ละชุดคือ safe หมดนะครับมีผ้าซีทูมี safe หมดทุกส่วนนะครับทุกคนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็แม่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดของลูกสาวสุดๆนะครับและวันปิดฤดูกาลเนาะทุกคนคลิป คลิปของน้องเนี่ยต้องถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแน่นอนแล้วก็ในวันที่น้องรับมาลัยเงินล้านเนี่ยก็ต้องถูกตีพิมพ์นะครับไปทั่วประเทศแน่นอนสุดภูมิใจนะครับแล้วก็ขอให้ชุดนี้เนี่ยออกมาแบบสวยสง่างามนะครับแม่หนึ่งเนาะก็ขอบคุณแม่หนึ่งด้วยกันแล้วกันที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยและมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาทางแฟนเพจอุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่าแม่หนึ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากเหมือนแม่ลูกที่พลัดพรากกันมาคล้ายจริงนะครับถ้าลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับทุกคนมีความคล้ายมากๆเลยนะนะไม่ว่าจะเป็นจมูกตาแล้วก็ปากเนี่ยนะทุกคนเหมือนเหมือนเป็นญาติกันเลยก็ว่าได้อาจจะแบบว่ามีบุญสัมพันธ์กันนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านแม่หนึ่งคอสตูมด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะโอ้โหวันนี้ ขออนุญาตนะครับเอาภาพจากช่องแม่หนึ่งเนาะมาให้ทุกคนได้ดูกันเพื่ออ่า แฟนๆจะได้เห็นจะได้มี แนวทางไปด้วยกันนะครับในการดูชุดให้กับน้องนะครับซึ่ง ไม่ต้องดูยากเลย perfect มากๆที่แม่หนึ่งเอาออกมาให้ดูเนี่ยชุดเนี้ยขาวฟ้าเนี่ยสวยมากสวยงามมากนะครับแล้วก็คิดว่าจะตราตรึงแน่นอนนะครับสวยมากแล้วก็เป็นชุดราตรียาวเนาะ นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เดินทางมาถึงวันปิดฤดูกาลเนี่ยตอนนี้ ยอดมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอยู่ที่ แปดแสนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อีกไม่กี่แสนเนี่ยก็จะครบหนึ่งล้านแล้วอุ้มอิมคิดว่านะน่าจะโหล้านกว่าๆนั่นแหละเพราะว่าเพราะการไทยวิไลศิลป์เนี่ยไลฟ์ในแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหทะลุแสนทะลุแสนนะครับนะก็ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆแฟนคลับ เอฟ ซี พลังเงียบเนี่ยก็ รักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็มีข่าวกระแสเนาะก็ขออวยพรก็แล้วกันให้คนที่โอนมาลัยให้กับน้องทุกคนนะครับได้คืนคืนกลับไปนะครับร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ดีใจที่ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะครับก็ดีใจกับน้องด้วยจริงๆแล้วก็ คนที่โอนมาลัยมาให้น้องเนี่ยทุกคนเขาโอนแบบเพราะการวางตัวของน้องเลย วางตัวดีมาโดยตลอด พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ดูสินั่งนั่งไลฟ์ นะครับอยู่ที่บ้านอ่ะพ่อฮักโอนเงินมาให้เป็นแสนนะครับทุกคนและอุ๋งอิ๋งไม่มีท่าทีตื่นเต้นเลยเพราะอะไรเพราะว่าน้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรสติดีนะครับสติดีแล้วก็คุมตัวเองได้อยู่อย่างที่เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการตอบสื่อตอบนักข่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับมีไหวพริบปฏิภาณตอบนักข่าวได้ดีมากไม่มีผลกระทบกับใครทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าสุดๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นที่รักของมวลชนเนาะเป็นที่รักของคนทั่วประเทศนะครับสำหรับลูกสาวเนาะ นะอ่ะวันนี้ก็คือ Exclusive สุดๆนะครับ <laughs> วันนี้ได้ดูชุดอุ๋งอิ๋งก่อนใครแต่ย้ำนะครับว่าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือน อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนในแบบทั้งหมดนะครับทุกคน อ่าอิมขอบอกนิดนึงว่าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนในแบบทั้งหมด นะครับ เพราะอะไรเพราะว่านะมันมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับทุกคนแล้วเขาก็คงจะมีการพูดคุยกับช่างอยู่ตลอดเวลาเนาะสำหรับแม่หนึ่งนะครับว่าอาจจะปรับเปลี่ยนตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับลูกสาวมากที่สุดนะครับซึ่งชุดในแต่ละชุดเนี่ยของของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนเวลาปรากฏตัวออกมาทุกครั้งก็จะเป็นไวรัลทุกครั้งเนาะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าน้องจะสวมใส่อะไรลงไปเนี่ยแฟนคลับก็คือให้ความสนใจกันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนด้วยแล้วก็เข้าไป support แม่หนึ่งด้วยโดยการชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับชุดสวยมากเลยครับ